ไทยก้าวสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ กรุงศรีจับมือจุฬาปั้นหลักสูตรดิจิทัลสร้างพลังคนรุ่นใหม่ แต่คุณรู้ไหมว่าการพัฒนาบุคลากรดิจิทัลนั้นเป็นปัญหาที่ยังคงถูกมองข้ามไปบ่อยครั้งในสังคมไทย ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการมีบุคลากรที่มีทักษะดิจิทัลเพียงพอจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้ก้าวสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไป กรุงศรี ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน และบริษัทในเครือ ร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการพัฒนาหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัล Bachelor of Engineering in Computer Engineering and Digital Technology วัตถุประสงค์คือเพื่อผลิตบุคลากรดิจิทัลรุ่นใหม่ที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดร.วศินทร์ อุดมรัชตวนิช ประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านทรัพยากรบุคคล ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน ยกให้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรรุ่นใหม่โดยเฉพาะทักษะด้านดิจิทัล ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืนการร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งนี้ จึงเป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับคนไทยรุ่นใหม่ให้พวกเขาได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ ผ่านหลักสูตรที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานในยุคปัจจุบันนอกจากนี้การร่วมมือนี้ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ ซอขององค์กรที่ไม่เพียงแค่มุ่งสร้างกำไรแต่ยังใส่ใจในการพัฒนาสังคมและสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ แล้วหลักสูตรนี้มีอะไรพิเศษกว่าหลักสูตรอื่นๆบ้าง หลักสูตรนี้ไม่ได้เน้นแค่ทฤษฎี แต่ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์จริงนิสิตจะได้ร่วมโปรแกรมฝึกงานและสหกิจศึกษาที่กรุงศรีซึ่งจะช่วยให้พวกเขาได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะจากประสบการณ์จริงรวมถึงสำรวจเส้นทางอาชีพในอนาคต อีกทั้งยังมีกิจกรรมการแข่งขันด้านธุรกิจ Case Competition และ Hackathon เพื่อให้นิสิตได้ท้าทายความสามารถในการแก้ปัญหาจริงและค้นพบความสามารถของตนเองนอกจากนี้ยังมีการบรรยายพิเศษและการพูดคุยในชั้นเรียนจากผู้เชี่ยวชาญของกรุงศรี สะ จะช่วยถ่ายทอดความรู้ให้คำแนะนำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนิสิต รองศาสตราจารย์ดรวิทยาวรรณสุโภประสิทธิ์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยืนยันว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มุ่งมั่นที่จะพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนการสอนที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคดิจิทัลและความต้องการของตลาดในประเทศไทยการร่วมมือกับกรุงศรีครั้งนี้จะช่วยสร้างบุคลากรคุณภาพที่มีความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลนิสิตจะได้รับความรู้เชิงวิชาการผ่านการเรียนการสอนภายในห้องเรียนและยังได้สัมผัสประสบการณ์จริงจากผู้เชี่ยวชาญในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างองค์ความรู้ ห่อโดยรวมและเป็นประโยชน์สำหรับการทำงานในอนาคต แต่คุณคิดว่าการร่วมมือนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานดิจิทัลในประเทศไทยได้หรือไม่ การร่วมมือระหว่างภาคการศึกษาและภาคธุรกิจครั้งนี้เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการสร้างบุคลากรดิจิทัลแต่ยังไม่เพียงพอ จำเป็นต้องมีการร่วมมือจากทุกภาคส่วนรวมถึงการปรับปรุงระบบการศึกษาและการสนับสนุนจากภาครัฐ เพื่อให้ประเทศไทยสามารถก้าวสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ และเศรษฐกิจดิจิทัลได้อย่างยั่งยืนคุณคิดว่าเช่นนี้เป็นความจริงหรือไม่ ขอให้ความคิดเห็นลงไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง